ค่ะวันนี้เรามาทำคีย์คอฟเวอร์กันนะคะ จากเศษผ้าที่เราเหลือนะคะ ค่ะเป็นน่ารักมากอันนี้เศษผ้าจากเศษผ้าตีนจกค่ะ นะคะเรามาทำกันเลยวัสดุอุปกรณ์ก็คือเนี่ยค่ะมีกรรไกรมีใยสังเคราะห์มีห่วงแล้วมีคอหมาแล้วมีตาของนกฮูกอันนี้ใช้เศษผ้านะคะที่เรามีอยู่แล้วก็วาดตาม pattern นะคะอันนี้ค่ะ pattern ที่เรามอบให้ทำให้นะคะตามนี้เลยนะคะ เราเตรียมไว้เลยนะคะอันนี้เตรียมทำ ตัดไว้เพื่อจะได้เราทำได้ครั้งเดียว นะคะแล้วก็วาดตาม pattern เราได้เลยนะคะ วาดแล้วก็วางไว้ค่ะเดี๋ยวไปทำตัวอื่นก่อน นะคะ อันนี้ส่วนที่เราจะไปปิดด้านหลังของตัว คีย์คอฟเวอร์ค่ะของตัวนกฮูกนะคะปิดด้านหลังที่เราหลังจากเราเย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็เตรียมไว้ นะคะ ตัดก็ให้เหลือตะเข็บอ่ะเผื่อเราเดี๋ยวเราจะพับขอบก็ประมาณ 0.7 cm นะคะ อันนี้ส่วนอันนี้เป็นแผ่นเพื่อทำให้ คีย์คอฟเวอร์เนี่ย มีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะก็ไปไว้ไปปิดด้านหลังนะคะนี่ค่ะ ต่อไปก็ทำตัวส่วนของตัวของนกฮูกนะคะก็คือ ทำเป็นเกล็ดๆนะคะใช้เอา pattern วางบนผ้าที่เราเตรียมไว้นะคะวาดตาม pattern เลยนะคะ ทั้งหมดเนี่ย28 ชิ้นค่ะ คือเวลาวาดเนี่ยนะคะเราต้องเผื่อตะเข็บไว้ด้วยนะคะก็อยู่ประมาณที่ 0.5 ถึง 0.7 เซนนะคะเผื่อตะเข็บไว้ด้วยนะคะ เวลาตัดนะคะนะเราจะเอาเผื่อตะเข็บไว้นะคะว่าคือ 0.5 ค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็ มานะคะวางตามผังไว้เลยว่า บน4แล้วก็มา5 5แล้วก็4นี้ก่อนที่จะทำเราก็ตอนนี้เรามาเริ่มเย็บหน้านกฮูกเลยนะคะก็เย็บรอบโดยรอบเลยนะคะไม่ต้องเว้นช่องว่างไว้นะคะ นี่พอเสร็จแล้วเราก็จะมาขลิบใยให้ชิดเส้นรอยเย็บของเราเลยนะคะ พอขลิบเสร็จแล้วเราก็ขลิบผ้าริมผ้าให้เผื่อตะเข็บไว้เล็กน้อยเช่น 0.5 เซนนะคะ แล้วขลิบ ให้รอบนะคะ ขลิบผ้าให้รอบเลย แล้วก็เดี๋ยวตัดเพื่อกลับเอาด้านในออกมา เจาะ ที่เจาะเลยนะคะเนี่ยนะคะตามแบบเลยค่ะ แล้วเราก็เย็บปิด ด้านหลังนะคะ อันนี้คือปิดไว้เพื่อไม่ให้มันผ้ามัน หลุดลุ่ยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมีผ้าประกบไปอีกนะคะ เราก็ไม่ต้องทำ แข็งแรงมากมายนะคะ ปิดรอยตะเข็บรอยผ้าไม่ให้แยะออกมาเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ เมื่อเราเย็บตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมนะคะ อุปกรณ์ก็คือจะมีสายคล้องนะคะ ซึ่งยาว 25 คูณ 3.5 นะคะ ห่วงสั้นยาว 5 คูณ 3.5 ค่ะ ในนี้เราจะมาเย็บไอ้ตัวแผ่นหลังไว้ก่อนเลยนะคะ เย็บเนาเพื่อจะรูดปิด นะคะ เดี๋ยวเราจะรูดปิดทับเลยค่ะ อย่าลืมกด กระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คุณยายจะได้มีทำคลิปต่อๆไปนะคะ และก็แชร์เพื่อ เป็นประโยชน์กับคนอื่นนะคะ เพื่อช่วงนี้ใกล้ปีใหม่อยากทำเป็นของขวัญของชำร่วยแจกเพื่อนๆนะคะ หรือใครมีเศษผ้านะคะ อันนี้ทำขายก็ได้นะคะ น่ารักดีค่ะ ไปเป็นคีย์คอฟเวอร์อีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มา พับนะคะ เป็นกึ่งกลางแล้วก็พับเข้าไปนะคะ แล้วก็ ให้เป็นรอยตะเข็บเพื่อเราจะได้ไปเย็บนะคะ แล้วก็ไปเย็บ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก่อนจะเย็บเนี่ยเราต้องเย็บเอาห่วงพับเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาห่วงใส่ก่อน นะคะ แล้วก็เย็บด้านบนนะคะเนี่ย เย็บให้เป็นวงกลมก่อน เมื่อเย็บเป็นวงกลมแล้วเสร็จแล้วนะเราก็ เดี๋ยวเราจะมาทำเย็บรอบอีกทีหนึ่งค่ะ ต่อไปเราไปทำตัวกันนะคะ ตัวของนกฮูกนะคะพับเข้าไปแล้วก็ เนาค่ะเนาตามรอยที่เราวาดตามแพทเทิร์นไว้เลย เราจะทำทีละแถวนะคะ อันนี้เราแถวแรกเนี่ยเราจะใช้4ชิ้น เมื่อเรารูด เรียงกันให้เรียบร้อยจัดระยะจัด ความกว้างของให้ความกว้างของตัว แถวให้เรียบร้อยแล้วก็ ไปเย็บติดกับตัวหัวนกฮูกนะคะ เนี่ยจัดดูซ้ายขวาให้เท่ากันนะคะ ก็จะอยู่ประมาณแก้มอะค่ะ แก้มของนกฮูก เนาะ แล้วก็เอาตัวหนีบไว้เพื่อไม่ให้มันเคลื่อน มันก็จะง่ายในการเย็บของเราด้วย พอเราเย็บแถวแรกนะคะ ล็อกให้แน่นให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ทำแถวที่2ที่3นะคะ และแถวที่4ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดค่ะ ทำไปแล้วก็จัดรูปทรงของตัวไปด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ชอบหรือไม่ชอบนะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ มาคุยพูดคุยกันได้ค่ะ นะคะ หรือพอใครอยากจะทำแล้วสงสัยนะคะ ดูแล้วไม่ชัดเจน ถามมาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปเราจะไปปิดด้านหลังของตัวนกฮูกแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปแล้วก็จะมาเตรียมทำด้านหลังของนกฮูกนะคะ คือ 1 ปิดแผ่นหลัง 2 เตรียมสายนะคะ ตรงนี้เราเย็บไว้ก่อน นี่ค่ะ เตรียมสายแล้วก็เราเย็บให้มันเรียบร้อยเพื่อจะไปติดกับตัวเป็นห่วงไว้สำหรับคล้องกุญแจ เราติดโดยรอบเลยค่ะ เมื่อนี่แหละค่ะ พอเนี่ยฮะเย็บแล้วก็เสร็จแล้วก็มาเย็บล็อกตัวห่วงอีก ครั้งหนึ่ง เราไปเย็บติดกับแผ่นหลังของนกฮูก ด้านบนเนี่ยเอาไว้เกี่ยวคอหมาของที่เราจะทำต่อไปค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องพับหาจุดกึ่งกลางของแผ่นหลังของนกฮูกก่อน เพื่อไม่ให้ ตัวห้อยเบี้ยว นะคะ ค่ะเมื่อเราทำ ตอนนี้เราก็ทำเย็บสายคล้องนะสำหรับที่จะไปคล้องกับกระเป๋าของเรานะคะเนี่ยค่ะไปแล้วมาวางด้านหลังของตัวนกฮูกนะคะ วางให้กึ่งกลางนะคะ ดูให้กึ่งกลางนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือส่วนปลายตรงคอหมานะคะ ให้ดูหันออกมา หันไอ้ด้านผิดอ่ะ ด้านถูกออกมาค่ะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยเมื่อเราวางตรงแล้วเนี่ย ได้ที่ละ เราดูจัดให้มันตรงกึ่งกลางดีก่อนนะคะนี่นะคะ เนี่ยค่ะกึ่งกลางแล้วแล้วก็มาดูตรงห่วงนะคะจะให้ดูหัน ด้านถูกเนี่ยให้อยู่ด้านเดียวกับนกฮูกนะคะ ค่ะแล้วไปเย็บติดให้แน่นเลยค่ะรอยเย็บเนี่ยให้อยู่ทางแบบให้อยู่ซ่อนข้างในนะคะไม่ให้เห็นโชว์ออกมานะคะแล้วเอาแผ่นหลังเนี่ยไปประกบปิด นะคะแล้วก็สอยให้แน่นโดยรอบค่ะ ตรงนี้เราก็จะเสร็จแล้วนกฮูกเราก็จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะได้คีย์คอฟเวอร์นกฮูกน้อย1ตัวค่ะ นี่เป็นของฝากเป็นของชำร่วยได้เลยนะคะ นี่นะคะ จัดสายให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาป้ายเอามาปิดนะคะเพื่อเพิ่มมูลค่าความสวยเก๋นะคะเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ